สวัสดีครับแล้วก็ผมนนทชีคลูนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะ ก็วันนี้จะมารีวิวก็ได้นะ ก็คือ Map FNaF song นะ โอเค โอเค เราต้องนั่งรถกลับไปก่อนนะอืม นั่งรถไปมา ขอไปมีเสียงอื่นปนด้วยก็ขออภัยด้วยนะเฮ้ย อ๋อ ก็คือเขาทำได้สวยมาก บางทีเขาอาจจะทำผิดเพี้ยนก็ได้อะคนมันก็ผิดพลาดกันได้ แต่ตอนนี้ต้องนั่งรถกลับที่ฐานก่อนเอาน้ำมันหมด ไปต่อไปต่อ อืม เติงยางคือกว่าจะไปถึงอืมเนี่ย โอเค เรามาถึงแล้วนะ เย่อ้าว เอา คือแม่งแหลกนะ โอเคเรามาเริ่มเพลงกันเลย โอเคเริ่มเลยครับ อ่าจังหวะ ที่เฝ้ารอทุกคนไปออกตามหาและ เชิญชวนมาเพื่อนคนใหม่ที่มาเล่นกับเราตลอดหลายปีนี้มีแต่ความเอาเอาเฮ้ย ทั้งแรงคงเล่นเนื้อของเพลง เดิมที่จำในวันนั้น ผมจำหมดได้หมดเลยนะ ให้รู้เด็กเข้าไป ไปเกินพวกกลัว โอเค มันอาจจะแหลกนะ นี่นะ เสียงไพเราะ อืม ใกล้จบเพลงแล้ว อ่า แล้วก็จบเพลงอย่างเรียบร้อยนะ แล้วก็ ก็จบเนี่ยนะ ก็ขอจากขอจบการรีวิว map Five Nights at Freddy's สองเพลงนี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ทุย